สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบพบกับสองน้องแคทอีกแล้วพี่น้องในยามเช้าๆเกี่ยวเข่าอีกแล้วพี่น้อง ลงมือเกี่ยวเข่าอีกมือหนึ่ง บ่ฮู้ว่าฝนสิฮำหรือบ่เนาะ
สบายดีพี่น้อง
แต่ว่ามื้อนี้มันแดดก็เลยลงเกี่ยว
อันละอันยังเลือดออกนะ บักเชือ เลือดออกแล้วบักเป็ดสี่คุกมัน เป็ดสี่ครบมันเด้ มันก็เลือดออกแล้วเฮ้ย
เป็นอุญุอาญะเขากระตากหนาตากหลัง
เขาใช้พันดอกหญ้า ทุกคนน้องแน่ค่ะแล้วลงกับหญ้า
เขาอันนี้ใบลาย ใบลายก็ตาก เกี่ยวข้าวอีกแล้วพี่น้อง ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้หน่อยเด้อ แกน้อยกับบ่สบาย ไข้แน่พี่น้องไอยังไอ ไอนั่นไอลีลอ อิหยังโล
ยังมา
ฮะ
ยังไม่หายต้องไป
ไม่ดำหาย ไม่ดำหายอีกแหละ
ว่าแต่แม่ย่างไปใส่ตีนน้ำโลก
สบายดีปะลุง อะเฮ็ดเฮ็ดไว้ไว้ลูก ไว้ไว้คนเก่ง สบายดีปะลุง
มันเบียด
นี่แม่ยืนบังให้เลยนี่
น้องยุ่ง
คือบ่ถือเจาะถืออะนะ
แต่ดู
ย่อสูงๆยืนขึ้นมันบ่เห็นมันคาตอเพือง ลูกยืน
ปลาดูปลาดู
เออสบายดีปะลุง บางหำก็บอกไปอยู่ห่มลูกไปอยู่ห่มน้ำกระติกน้ำผู้ไป
ไหน
หึ
ไหน
อยู่ห่มผู้แล้วผู้ขึ้นกินข้าวให้พอเอาจากลงมาตัดให้ทั้งหลัง
ใช้ยังไง
มันบ่สูงแห้ง
ไม่ถูกแห้ง ถูก มันถูกแห้งจังจริงๆก็ดีว่า
หึ
จริงจริงจริงๆก็ดีว่า
สูงจริงๆเลยนี่ว่า
อืม
อะไรสูงน่ะ
เท่า
เขา เขาไผ่
เท่ามาดา
เขาบักหลา
อืม
บักหลากินข้าวใบเกลือนะบักหลากินน้ำและ
ยัง
ปาโธ่เฮิงบ่ได้บักหลาสิกินน้ำบัดนี้
บอยให้ น้ำลงมา
บ่ใครก็หาย
อืม
บ่ใครก็หายแม่ดำก็หาย
เออของคนให้
หึ
ของคนให้
สองคนหายนะ
อืมนี่
อืม เขาว่าแนวใดลูก
ที่ด้วยสองคน
ตีด้วย
อืมที่ด้วยออกสองคน
ตีเลือดออกพุ่นน่ะ
อืม
โอ้ย
อบอุ๊บ
ลูกนะไอ้ต่อเพื่องสิทางตาน่ะนะ
แมวจะมาใหม่
เอาเกี่ยวมาวี่ถิ่ม
เอา แม่
โดย
อยากไป
ไปใส่
อยากไปวิกปี
อยากไปปีกปีกอยู่ใส่
ปีกกูหักไอ ปีกกูต้องหาไอ
อ่ะลุกยืนขึ้นลุกยืนขึ้น
เออ
ลุกยืนขึ้นเต้าเพื่องจีทางตาเจ้า
ยีปลาดุง
สบายดีป้าลุงมาเกี่ยวข้าวซอยบักฮัมหน่อยเด้อบอกป้าลุงนะไหม
ยีปลาดุง
มาเกี่ยวข้าวซอยบักฮัมแน่
ปลาทำไม่ไปแล้ว
เสียงจน <laughs> เสียงจนมือเป็นหวัดเจ็บคอ ทั้งหวัดทั้งไออย่าเห็ดนะนะนะลูกมันสิบาดมือจะได้นะ
ไม่บาด ไม่บอกบุเคยเลือดออก
อืม
โอ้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  นี่ เปียวปีปีเปียว เมียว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  เมียว กู กู ลงไป เก็บเก็บเก็บ เก็บเก็บเก็บแล้วก็
จุกไปแล้วเขากับพี่น้องเอ้ย
บีบีอยู่ที่ไหน บีเด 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 หน่อยไม่อยากกินน้ำแม่
ว่าอยากกินน้ำก็ไปกินลูกอยู่กระติกขณะ
ไม่ไปเอาหน่อย
ไปโลดไปโลด
ไปจับไปเฉย เฉยจะไปคนเดียวแม่
เป็นหยังสิบกล้าเด้ใกล้ๆนี่ไปกินโลดลูก
ใช่ ใช่ ไป ไปนี่ ไอ้
ระวังล้มระวังล้มคอยขึ้น ไป ไปกินอะไรอยู่ห่มเลยเด้อ
ไม่ให้
อันห่วงเข่าแล้วเด้อนะคะหน้านะเด้อ
ไม่ให้จะไป
บ่ได้หมด
คนเผยจะดูต้นยาแม่
เป็นหยังสิบกล้าอยู่
แล้วเจ้าก็ตกที่แล้วเด้อ ตกที่อยู่ตัวอีนี้
หญ้า อันนี้คือหญ้านี่ บังห้ามเล่นอยู่ห่มฮะแล้วลูกบ่ต้องออกมาเด้อ เกี่ยวเขาก่อนพี่น้องพอกันคลิปหน้า สบายดี